Nintendo Switch หากมีการ์ดจอแยกมันจะเจ๋งขนาดไหน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะเพื่อนๆ ก็เรียกว่าตอนนี้ผมหันไปทางไหน ก็สามารถที่จะหยิบเอาตัวประเด็นต่างๆ เข้ามาเกี่ยวกับทางฝั่งปูนินกับตัว Nintendo Switch ได้แทบจะทุกเนื้อหากันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับผมเองก็ได้เจ้าตัวนี้มานะครับ เจ้าตัว eGPU นะครับของตัวแบรนด์ One X Player นะครับกับตัวโมเดลล่าสุด eGPU สอง นั่นเองนะครับ ถ้าใครไปที่งาน Commart ล่าสุดที่ผ่านมาก็จะเห็นตัวนี้มีตัว demo โชว์ให้เพื่อนๆ ได้เห็นศักยภาพของมันกันแล้วนะครับ และถ้าหากคนไหนอยากจะดูนะครับในเรื่องของตัวประสิทธิภาพของตัวรุ่นโมเดลแรกนะครับกับ eGPU ตัวรุ่นแรก ผมเองก็ได้ทำการรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้ หรือถ้าหากคนไหนรอไม่ไหวนะครับ ก็จัดไปเลยก็ได้นะครับ ค่าตัวของ eGPU ตัว สอง นี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบจะ สี่หมื่น บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาไม่ได้แพงสำหรับเกมเมอร์สาย hardcore อย่างแน่นอน ผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อไว้แบบนั้นเลยนะครับ เพราะว่าสาย hardcore เกมเมอร์จริงๆนะครับ ขอให้มีเหอะนะครับ พร้อมที่จะจัดได้แทบจะทุกราคานะครับ โอเคครับ คราวนี้พอมันมีตัวเจ้าตัว eGPU ตัวนี้นะครับ มาอยู่ในมือผมตอนนี้นะครับทำให้ผมเองก็หันชแวบไปหาเจ้าตัว Nintendo Switch นะครับ ที่กำลังวางเอาไว้อยู่อย่างเงียบๆคนเดียวนะครับอ่าก็ทำให้มันนึกขึ้นมาได้เลยว่า เฮ้ย ถ้าเจ้าตัว Nintendo Switch นะครับ จะเป็นตัวรุ่นโมเดลใหม่ก็ตาม หรือว่าจะเป็นใน generation ต่อๆไปในอนาคตนะครับ ถ้าทาง Nintendo นั้นอยู่ๆอยากจะทลายนะครับ ขีดจำกัดของการใช้ประสิทธิภาพของตัวฮาร์ดแวร์ให้มีคุณสมบัติของตัวภาพกราฟิกที่สูงขึ้น และอยู่ในเกณฑ์ที่เทียบเท่ากับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลคู่แข่งในตลาดนะครับ หรือว่าจะเป็นในทางฝั่ง พี ซี Handheld ก็ตามนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Nintendo ก็อาจจะมีแนวความคิดในลักษณะแบบนี้อยู่บ้างก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะอะไรล่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่ามันไม่ได้อ่าเป็นสิ่งที่อยู่ในความข้องเกี่ยวกันเลยนะครับ แต่ว่าเราก็พอที่จะจินตนาการได้แล้วกันนะครับ หรือว่ามโนเพ้อพบล่ะนะครับ ในสไตล์แบบของทางช่อง aconztv นะครับ เรียกว่าจินตนาการตัวนี้นะครับ ถ้ามันออกมาได้จริงนะครับ ผมก็มองนะครับว่าไอ้เจ้าตัว Nintendo Switch ตัวรุ่นปัจจุบันของเพื่อนๆนี่แหละนะครับ ตัวที่มีตัว docking ใส่ด้วยนะ ไม่ไม่นับรวมตัวรุ่น Lite นะครับ ก็จะบอกเลยว่าบางครั้งมันก็มีการทำงานคล้ายๆกับการต่อตัวการ์ดจอแยกเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แต่อันนี้ต้องบอกนะครับว่าไอ้ตัวฮาร์ดแวร์ตัว docking เนี่ยมันไม่ได้มีในเรื่องของตัว chipset การประมวลผลนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการจินตนาการนะครับ จินตนาการของมนุษย์เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ มันแล้วแต่ว่ามันจะแตกแขนงออกไปยังไงนะครับ ก็ผมก็มองนะครับว่าเออ ไอ้เจ้าตัว docking เนี่ย ที่อยู่บนตัว Nintendo Switch ตัวรุ่นปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆเป็นตัว eGPU ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ กับคุณสมบัติของการทำงานใช่ไหมครับ บางอย่างที่จะทำให้ตัว Nintendo Switch ที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่เนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับแต่ที่สูงขึ้นนี้มันสูงขึ้นด้วยเพราะกำลังไฟนะครับเพราะตัว docking ตัวนี้มันเสียบเข้ากับตัวไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ในบ้านเรานะครับดังนั้นในตัวเครื่อง Nintendo Switch ตัวนี้นะครับมันก็ไม่ต้องมานั่งกังวลในเรื่องของการประหยัดพลังงานของตัวแบตเตอรี่อยู่มันก็เลยสามารถที่จะยกระดับในเรื่องของตัวสัญญาณนาฬิกาต่างๆออกมาได้สูงอย่างเต็มที่ตามที่ Nintendo Switch เขาได้ทำการออกแบบเอาไว้นะครับซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้แหละนะครับถ้าเพื่อนๆลองกันมองดูดีๆนะครับถ้าทางฝั่งปูนินนะครับอยากจะปลดล็อกขึ้นมานะครับและมีตัวฮาร์ดแวร์ที่มันมีการทำงานสัมพันธ์กันและมีลักษณะการทำงานที่ใกล้เคียงกันหรือว่าอาจจะเหมือนเหมือนกันกับตัว eGPU ในทางฝั่ง พี ซี ในเวลานี้นะครับถามว่ามันก็มีสิทธิ์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะอะไรล่ะเพื่อนๆเพราะว่า Nintendo นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นในเรื่องของการใช้งานแบบโหมดพกพาใช่ไหมครับในการใช้โหมดแบบพกพาแบบนี้เพื่อนๆจะรู้นะครับว่าประสิทธิภาพมันโดนล็อกเอาไว้อยู่ในระดับหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ามันจะต้องพะวงในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ด้วยถ้าไม่มีการล็อก ตัวสัญญาณนาฬิกาหรือว่าความแรงของตัวการทำงานไว้รับรองแบตเตอรี่โดนสูบกันไปแบบกระซวบหวบหาบอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นในเรื่องของตัวประสิทธิภาพในการเล่นตัวโหมดพกพาหรือว่า portable นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าความละเอียดที่แสดงผลบนบนตัวหน้าจอนะครับ แอล ซี ดี ตัวนี้หรือว่าจะเป็นตัวจอ โอ แอล อี ดี นั้นจะอยู่ในความละเอียดระดับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับเพราะความละเอียดของตัวจอไม่ได้เป็นในระดับความละเอียดอยู่ในระดับ Full เอช ดี มันก็ควรที่จะอยู่ในระดับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับเพราะความละเอียดของหน้าจออยู่ระดับนั้นใช่ไหมครับแต่นะครับเมื่อเพื่อนๆทำการเสียบนะครับเข้ากับตัว docking ของตัว Nintendo Switch นะครับหรือว่าจะเป็นตัว docking อื่นๆก็ตามนะครับอืมก็จะทำให้เจ้าตัว Nintendo Switch ตัวนี้มันมีตัวสัญญาณนาฬิกาหรือว่าตัว Boost Clock อะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงขึ้นในระดับหนึ่งนะครับและมันก็จะทำให้เจ้าตัว Nintendo Switch ตัวนี้ส่งตัวสัญญาณภาพที่อยู่ในความละเอียดระดับ Full เอช ดี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี บนตัวหน้าจอมอนิเตอร์หรือว่าบนตัวหน้าจอ Smart ที วี ได้เลยนะครับอ่าซึ่งพอมันเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราลองตัดในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ออกนะครับเอาแบบจินตนาการล้วนๆเลยนะครับสายมโนมโนนะครับถ้ามองว่าไอ้นี่มันคือตัว eGPU เหมือนกับคล้ายๆกับเนี่ย ของ One X Player ตัวนี้แหละนะครับหรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆก็ตามนะครับที่มันจะสามารถยกระดับการทำงานของตัวการเล่นเกมในแง่เรื่องของตัว frame rate หรือว่าตัวกราฟิกที่สูงขึ้นได้อย่างทันทีเมื่อทำการเสียบเข้าได้เข้าไปได้ปั๊บเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่ามันปลดล็อกได้เลยนะครับมันจะปลดล็อกให้เจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไฮบริดของทางฝั่งปูนินนี้นะครับผมมองว่าสู้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลในตลาดปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็น พี เอส ห้า Xbox Series หรือว่าจะเป็นในทางฝั่ง พี ซี Handheld ได้แบบอย่างสมน้ำสมเนื้อสักทีนะครับแต่แต่แต่ แต่มันก็อย่างที่เรารู้ๆกันแหละนะครับ เพราะถ้าหากมันเป็นแบบนั้นนะครับ โอ้โห อะไรมันจะตามมาล่ะเพื่อนๆ ราคาไงครับ ราคาเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไฮบริด Nintendo Switch สอง หรือว่าจะ สาม อะไรก็ตามนะครับ มันจะต้องมีราคาที่ไม่ได้อยู่ในระดับแบบหมื่นต้นๆ หรือว่าหมื่นกลางๆ อย่างแน่นอนนะครับ กับตัวออปชันที่ ครบเครื่องแบบนี้นะครับ ดีไม่ดีราคาเปิดตัวอาจจะอยู่มาในระดับแบบ สองหมื่น ต้นๆ ได้เลยนะครับ หรือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกับตัว PlayStation ห้า หรือว่าจะเป็นตัวของทางฝั่ง พี ซี Handheld บางรุ่นบางโมเดลได้ด้วยเลยนะครับ อันนี้แหละก็ยังมองว่ามันยังเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ก่อนในช่วงเวลานี้นะที่ผมมองไว้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าราคาของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของทางฝั่งปูนินนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้เครื่องเครื่องเครื่องเล่นเกมของพวกเขานั้นครองใจในตลาดของเหล่าเกมเมอร์ โดยเฉพาะในรุ่นรุ่นของเหล่าพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ หรือว่าจะเป็นน้องๆหนูๆก็ตามนะครับ เพราะว่าเรื่องของตัวราคานี่แหละที่มันสามารถจับต้องได้นะครับ ที่ไม่ได้มีราคาที่สูงมากจนเกินไป พร้อมด้วยตัวซอฟต์แวร์ที่มีอยู่อย่างมากมายนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเราก็พอที่จะมาทำการมโนหรือว่ามองถึงการคาดการณ์ในอนาคตต่อๆไปของทางฝั่งปูนินได้นะครับ ว่าถ้าเขาอยากจะยกระดับของตัวภาพกราฟิกให้สูงขึ้น ไอ้ choice ตัวนี้มันก็น่าจะเป็นอีก choice หนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ทาง Nintendo เองได้ทำการปลดล็อกในเรื่องของตัวประสิทธิภาพของตัวภาพกราฟิกได้นะครับ แต่ถ้าช้าเกินไปดีไม่ดีไอแนวความคิดแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีคนที่จ้องอยู่แล้วนะครับ กับเจ้าตัว PlayStation Portable นะครับ หรือว่าจะเป็น พี เอส Vita รุ่นโมเดลใหม่ หรือว่าชื่อใหม่ของทาง Sony ก็ตามนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า Sony เองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีการอัพกองอัปเกรดบนตัวเครื่องคอนโซล PlayStation ห้า เหมือนกับทางฝั่งคอมพิวเตอร์มากขึ้นทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ support ของตัวเมาส์คีย์บอร์ดมากขึ้นกับตัวเกมต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นการอัปเกรดในเรื่องของตัว เอส เอส ดี นะครับ ที่ก็ใช้ตัว เอส เอส ดี ในกลุ่มของทางฝั่ง พี ซี ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้แหละนะครับ ไม่แน่นะครับ Sony หรือว่า PlayStation เองนะครับ กับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวต่อไปของพวกเขาอาจจะมีตัวฟังก์ชันแปลกๆแบบนี้โผล่ขึ้นมาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มองว่าทางฝั่งปูนินจะมีอะไรที่เป็นความลับนะครับ กับเจ้าตัว Docking ของ Nintendo Switch สอง อีกหรือเปล่านะครับ นอกจากมันจะทำการจ่ายพลังงานให้กับตัว Nintendo Switch ตัวเครื่องนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ เพียงแค่นั้น อืม นะครับ อ่า ก็ลองคิดกันดูแล้วกันนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนนะครับ เราก็จะได้รู้ตัวสเปคทั้งหมดของ Nintendo Switch สอง กันแล้วนะครับ ก็ขอให้แบบได้เซอร์ไพรส์นะครับ ว่า Docking ตัวนี้ จะสามารถ boost สัญญาณนาฬิกานะครับหรือว่าประสิทธิภาพของตัวภาพกราฟิกในแง่เรื่องของตัวความละเอียด หรือว่าตัว frame rate ที่เพิ่มขึ้นได้แบบระดับเท่าตัว โอ้โห แบบนี้ ว้าวแน่นอนนะครับ ว้าวแน่นอน โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ